โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมพวกผมด้วยนะครับก็ วันนี้เรามาอยู่ในคลิป Unbox นะครับ ซึ่ง อันนี้ผมมีน้องอีกคนนึงมาอยู่กับเรานะก็คือน้องดนนั่นเองขอเสียงนะครับน้องดน
ฮะ อหย่าง ขบอยู่แป๊บนึง
นะครับก็ตอนนี้ดนกำลังลง Windows ใหม่เนาะส่วนผมก็นั่นแหละมา Unbox นะครับก็ทุกคนเห็นโลโก้ทีมอยู่แล้วเนาะถ้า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 แบบดูดีๆจะเห็นโลโก้ทีมเนาะนั่นแหละครับก็ <laughs> ผมขออนุญาตใช้ไขควงแกะแล้วกันนะเพราะผมขี้เกียจหยิบกรรไกร นะครับ อืม โอ้ แน่นอนมันเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก เจ้า เจ้าเออ แกะยากแกะเย็นขี้เกียจมานั่งลุ้นแหละ มันก็คือเจ้า Logitech ครับผมโอ้โห Logitech G Pro X Superlight โอ้ นะฮะ ซึ่งเมาส์ตัวนี้ อ่าผมเพิ่งได้วันนี้เลยนะครับแล้วก็มาแกะกล่องรีวิวเลยนะฮะ ไม่ไม่ได้แกะอ่ะคลิปรีวิวอาจจะยังไม่มาแต่อันนี้เอาเป็น unbox ก่อนแล้วกันนะส่วนคลิปรีวิวกับคลิปเปรียบเทียบจะมาทีหลังเนาะนะครับ โอเคก็อันนี้เป็น Logitech อ่า G Pro Wireless นะครับผมใช้มาได้ประมาณหกเดือนกว่าๆแล้วนะครับผม รู้สึกว่า ใช้เมาส์ตัวนี้นานๆแล้วมันรู้สึกปวดแขน นิดนึงเพราะว่าช่วงนี้ผมเล่นเมาส์ช้านะครับผมเลยแบบอยากลองเมาส์น้ำหนักเบาดูบ้างนะครับเป็น Lightweight นั่นเองนะฮะก็ เลยสั่งเจ้าตัวนี้มานะครับก็ อันนี้ผมสั่งมาจากในเว็บเพจขายขายของ Gaming Gear นะครับก็โดยที่มี รุ่นพี่ผมเขาเป็นคนคอยจัดการเรื่องการซื้อซื้อของจ่ายตังค์ให้นะครับก็ขอบคุณพี่ปอมากเลยนะครับก็เดี๋ยวแปะลิงก์ช่อง YouTube ไว้ให้นะครับ <laughs> ถึงถึงพี่แกจะไม่ได้ทำแล้วก็ตามนะแต่ก็อยากจะแปะไว้ให้นะครับผม
เอา
โอเค
ผู้ใหญ่ใจดี
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับอ่าด้านหลังกล่องก็จะมีเขียนพวกอ่า รายละเอียดไว้ก็จะเป็น Light Speed หกสิบสาม กรัม Hero Sensor ยี่สิบห้า เค นะครับผม อ่า ก่อนอื่นขอทำการแกะ แกะซีลก่อน นะ คัตเตอร์ไม่มีเก็บหยิบกรรไกรก็ใช้อันนี้เลยแล้วกัน
ไป
หรือว่า หรือหรือว่า หรือว่ากรรไกรมันมันโอเคเปล่า
เอาเล็บฉีกเลยง่ายดี
เอ๊ะคิดอยู่เหมือนกัน เอาไงดีวะ อืม กรรไกรก็ได้ปะ อ๋อ นะครับ
แล้วให้ผม พกมีดติดตัวไว้บ้าง ไม่พกมีด
ผมเป็นคนไม่ชอบพกของมีคมครับน้องดน กูรู้ว่ามึงไม่มึงไม่มึงไม่ถนัดที่กูเรียกมึงว่าน้องดนถูกไหมเออแต่กูจะเรียกใช่
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ปรับตัวไว
โอเค
ปรับตัวไว
อีกนิดเดียว คัตเตอร์ก็ไม่มีไม่เป็นไรเรา เราประยุกต์ได้อ่ะ
เล็บขูด
น่าจะได้แล้ว โอ้
ไปหาน้ำมันกันเลยมา
โอ้โห ดูพรีเมียมมากเลยนะ โอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่า ครับ โอ้ โอ้ ทุกคนโอ้ my god โอ้ เชี่ยมันเบามากเลยอ่ะ โอ้โห คือ ดูยังไงก็ ดูยังไงก็เหมือนดูยังไงก็เหมือนกันอ่ะเออ แต่ตัวนี้แต่เอ่อตัวเนี้ย G Pro Wireless จะมีไฟแต่ผมปิดไฟไว้อยู่นะครับแต่ตัวนี้จะไม่มีไฟเนาะ โอเค โอ้โห เราไม่เลยรอเราดึงออกเลยโอ้โห เชี่ย มีเขียน Superlight ตรงนี้ด้วยนี่ลองดูดู Superlight โอ้โห โอเค G Pro Wireless ลาก่อน
เอ้ยกู
ลูกรักคนใหม่ของพ่อมาแล้วลูกโอ้
ผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอา
นะ ไอ้จำไอ้จะมาเอา
ผม
G Pro Wireless อ่ะได้ถ้าจะเอาพี่ก็พร้อมให้โอเคปะเอจะมาเอาก็ก็พร้อมให้ โอเค
งัดห้องเข้าเลยงัดห้องเข้าเลย
มึงมึงเข้ามาหาลัยให้ได้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเจอกูโอเคปะอ่ะโอเคเรานอกเรื่องมาละ
อืม
ในกล่องก็จะมีพวก accessory ก็ จะมีอุปกรณ์ในกล่องนี้นะครับแล้วก็มี ยู เอส บี receive แล้วก็ ตัวขยายสัญญาณให้นะครับ ก็เหมือนกับตัวตัวนี้เลยเหมือนกับไอตัวของ G Pro Wireless เลยนะครับ เดี๋ยวสายกับตัวนี้เดี๋ยวจะเก็บแล้วก็จะใช้ของเจ้าตัวนี้แทนนะครับโอเค ก็ เดี๋ยวเรามาดูของในกล่องกันต่อดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะส่วนกล่องผมขออนุญาตเก็บไว้ก่อน ไปทางนี้แล้วกันนะโอเค อ่ะในกล่องก็จะมีอะไรมาบ้างนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นตัว ฟีด พี ที เอฟ อี ที่ให้ไมค์ตัวนึงที่เป็นตัวฝาประกบตรงนี้นะครับ เขาก็จะมีเอ่อมีเหมือน grip tape เอ่อเป็น grip tape มาให้นะครับในนี้ แล้วก็จะมีสาย Micro ยู เอส บี มาให้หนึ่งสายเหมือนของ Wireless เลยครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตลองเสียบ test สักหน่อยละกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองโยกเข้าไปหน้าเกมให้ทุกคนได้ดูนะครับ อันนี้ทำกันสดๆเลยนะ ผมขี้เกียจตัดแล้ว <laughs> ทำสดๆเลย หรือถ้ามีเวลาตัดเดี๋ยวก็จะเดี๋ยวก็จะตัดนะครับ โอเค ขออนุญาตหยิบ ลองโก้ ขอโทรศัพท์ออก เสียบตัวใหม่เข้าไป เปิดใช้งาน
A few moments later.
โอเค ตอนนี้เรามาอยู่หน้าเกมนะ เดี๋ยวเรามาลอง test กับห้องซ้อมของผมหน่อย เอ๊ะ ห้องซ้อม เออ ใช่ห้องซ้อมของผมเนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลอง บอกดูก็ได้
願えば平和は訪れよう。
โอ้ มันรู้สึก คือผมเล่น ดี พี ไอ พันหกเต็มห้าเนาะ มันก็เลย ตอนแรกผมใช้ wireless มันรู้สึกหนักมาก ตอนนี้คือแบบดูดูโปรเลยอะ ดูสบาย ดูโล่งมือมากเลยทุกคนโอ้ คือดีอ่ะ ดีเลยโอ้ รู้สึกคล่องมือขึ้นเยอะ อ่ะ รู้สึกฟินมากสำหรับของใหม่นะครับ อ่ะ โอเค สำหรับการรีวิวเจ้าเมาส์ Logitech G Pro X Superlight ก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองมาฟัง Sound Test ดูนะครับ อ่า อ่า ฟังที่ซ้ายก่อนที่ขวา สกอร์เมาส์ เอ็ม สี่ ห้า โอเคนะครับสำหรับการรีวิวเจ้า Logitech G Pro X Superlight ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ งั้นถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปเปรียบเทียบของสองตัวนี้เดี๋ยวผมไว้มาทำลงรายละเอียดทีหลังนะครับสำหรับการ Unbox ในวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย